สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอยู่กับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะพบกันเป็นประจำเลยวันอังคารพุธแล้วก็วันพฤหัสค่ะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยเรื่องของปัญหากฎหมายได้นะคะวันนี้วันพุธค่ะเราอยู่กับอาจารย์วิรศักดิ์อนุสนธิวงศ์นะคะผู้อำนวยการศูนย์ให้คำปรึกษาธุรกิจและกฎหมายของได้อัสสัมชัญค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับปุ้ยครับ
นะคะวันนี้เสียงดิฉันอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ
ครับคุณปุ้ยไม่สบาย
ใช่ยังเป็นหวัดอยู่เลยนะคะช่วงนี้ไข้หวัดเยอะระบาดด้วย
ครับ ต้อง ครับแล้วต้องต้องฝากบอกท่านผู้
อืม
ชมด้วยครับว่าตอนนี้คนเป็นไข้หวัดเยอะมาก
ค่ะ เยอะนะคะ
นะครับ ก็ต้องรักษาสุขภาพไปฉีดวัคซีนกันไว้นะฮะแล้วก็ผมไม่ได้เชียร์ให้กับพวกบริษัทขายวิตามินซีต
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอื้มอืม
องทานนะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการเป็นไข้หวัดเนี่ยผมสังเกตตัวผมเองและสังเกตคนรอบข้าง
นะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ว่ากันเป็นอาทิตย์นะ
อืมใช่คืออากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอดค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะดังนั้นเนี่ยต้องดูแลตัวเองด้วย
ว่ากันเป็นอาทิตย์นะ นะฮะ อากาศเนี่ยช่วงเมื่อวานก่อนยังเย็นๆหนาวอยู่เลย
อืม ค่ะ
วันนี้ร้อนแล้ว
วันนี้กลับมาร้อนอีกแล้วนะคะ
ไม่รู้จะเย็นกลับอีกทีเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยว่
ใช
ร่างกายปรับไม่ทันดังนั้นถ้าเกิดว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ
นะคะ อืม
แล้วก็โอกาสที่จะสุขภาพมีปัญหาสูง
ค่ะ ใช่นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้นะคะแม้ว่าเสียงดิฉันจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะแต่อาจารย์ยังเสียงดีเหมือนเดิมนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์
ครับ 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 ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะโทรเข้ามากันได้ตั้งแต่ช่วงต้นชั่วโมงเลยนะคะจะได้มีเวลาในการตอบคำถามกันนะคะค่ะแต่ว่าประเด็นวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องของสิทธิผู้บริโภคผู้โดยสารอย่างเราอย่างดิฉันเนี่ยหยุดไปหนึ่งอาทิตย์ไปท่องเที่ยวมาขึ้นสายการบินขึ้นรถไฟขึ้นต่างๆนะคะแต่ว่าที่ได้ยินข่าวมาเนี่ยมีเรื่องของการบินไทยออกมาประท้วง
ครับ ครับ ครับ
พอได้โบนัสตามที่ตัวเองไม่ตั้งที่ตัวเองไม่ไม่ไม่อยากได้
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่นะครับ
อยากได้เขาให้หนึ่งเดือนอยากได้สองเดือนประมาณนั้นก็เลยออกมาประท้วงกันปรากฏว่าทำให้เที่ยวบินล่าช้าดีเลย์เกิดขึ้นผู้โดยสารไม่ได้รับความสะดวกสบายถ้าดิฉันเนี่ยกำลังจะบินขึ้นสายการบินการบินไทยนะคะแล้วกำลังมีการดีเลย์เกิดขึ้นนะอ้าวดิฉันจะทำยังไงล่ะ
มากกว่านั้น ครับ
นะดิฉันเป็นผู้บริโภคคนหนึ่งจ่ายค่าตั๋วไปแล้วค่ะอาจารย์เราจะเอาผิดกับการบินไทยได้ไหมหรือว่าพนักงานเหล่านี้ได้หรือเปล่าฮะ
ครับ อ่าผมผมต้องเรียนคุณปุ้ยอย่างนี้ครับเป็นเรื่องที่ผมมีความรู้สึกเสียใจ
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมจะขอพูดเป็นสองภาคภาคแรกพูดถึงผู้บริโภคก่อนอีกภาคหนึ่งจะพูดถึงบริษัทการบินไทยแล้วพูดถึงสหภาพ
ค่ะ ค่ะ
คนที่มีมาประท้วงกันบางครั้งเนี่ยไปฟังสหภาพมากแล้วลืมมอง ผลที่ตามมากับภาพลักษณ์ขององค์กรและผลที่ตามมาที่จะเกิดขึ้นกับพนักงานที่ออกมาประท้วงต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
มามองในมุมผู้บริโภคก่อน การลองมองภาพนะคุณปุ้ยสมมุติว่าผมจะต้องไปต่อไฟ
อืม
ที่แฟรงก์เฟิร์ตหรือไปที่ลอนดอน
ค่ะ
ต้องไปต่อที่จะไปอเมริกาหรือไปที่อื่นอย่างนี้เนี่ย
อืมอืม
เกิดเกิด delay สามชั่วโมงไม่ทัน flight ที่ปลายทาง
ค่ะ
ตกเครื่องบิน
อื ม เราไม่ได้เป็นผู้ก่อ
ยังไม่เป็นผู้ก่อแล้ว
มา delay ขึ้นมาเอง เป็นเขาเพราะว่าเขาประท้วงกันเอง เขาไม่ยอมบินกันเอง
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย
มันไม่เกี่ยวกับผู้บริโภคเลยแล้วยิ่งไปกว่านั้นถามกลับครับ
อืม
สมมุติว่าผมต้องไปเซ็นสัญญาที่นิวยอร์ก
ค่ะ
แต่ผมต้องไปเปลี่ยน flight หรือไปพักที่แฟรงก์เฟิร์ต
อืม ๆ ๆ
แล้วสัญญาผมต้องเซ็นในวันที่ผมไปถึง
ค่ะ เขาให้ limit แค่นั้น
แล้วผม ครับก็ให้ limit แค่นั้นแล้วผม
อา คุณจะต้องไปในวันนี้
ไม่สามารถผมไม่สามารถเซ็นได้ อันนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมขอพูดเป็น
อืม ค่ะ
low cost airline สายการบินหนึ่งแล้วก็เกิดการฟ้องร้องกันเลยครับ
อืม
คือเนื่องจากว่าเราไปแล้วอยู่ๆก็มา cancel flight เนื่องจากคนน้อย
ค่ะ อืม
แล้วก็ให้เราไปขึ้นอีก flight ในช่วงบ่าย
ค่ะ
แต่ปัญหาว่า meeting ที่เรากำหนดกันไว้เนี่ย
ค่ะ
ต้องเลื่อนต้องเปลี่ยนแปลง เพราะผู้ร่วมประชุมบางคนเขาต้องบินไปต่อ
อืม ค่ะ
นะคือมันเกิดปัญหานะครับว่าคือผมต้องต้องต้องฝากอย่างนี้เลยว่าว่าการที่พนักงานการบินไทยมาชุมนุมประท้วงดูภาพนะสนุกสนานเฮฮาครับ
อืม ค่ะ อื ม ๆๆนะคะ
นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าผลที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นกับผู้บริโภค
ใช
เกิด่ขึ้นกับตัวองค์กร คราวนี้ถามว่าผู้บริโภคเนี่ยถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ผู้บริโภคทำอะไรได้บ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งแรกเลยครับหนึ่งถ้าเกิดผู้ตัวสายการบินเนี่ยมีหน้าที่จะต้องเอ่อเตรียมพวกอาหารต่างๆให้กับ
อืม
ผู้โดยสาร
ค่ะ
ในขณะที่รอช่วง delay
อา
ถ้าในกรณีต้องมีการข้ามคืนนะครับ ซึ่งไม่ใช่เกิดจากความผิดของผู้โดยสารเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวสายการบินต้องจัดสถานที่พักให้
อืม ต้องจัดโรงแรมให้สำหรับให้ผู้โดยสารพัก
ครับถ้าในกรณีไปประชุมไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นมูลละเมิดที่ผู้บริโภคสามารถฟ้องบริษัทการบินไทยให้ชดใช้ค่าเสียหายลองมองภาพถ้าเขาไปเซ็นสัญญามูลค่าร้อยล้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดจากความผิดของสายการบินการบินไทยคราวนี้สิ่งที่ตามมาถามการบินไทยต้องรับผิดชอบไหมในมุมความเห็นทางด้านกฎหมายนะครับ legal opinion ผมมองว่าการบินไทยต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงนี้
สายการบินอันนี้อืม ค่ะ อืม บริษัทใหญ่ ๆ ต้องรับผิดชอบ
บริษัทจะอ้างว่าเกิดจากการกระทำของพนักงานกฎหมายในเรื่องละเมิดระบุไว้เลยครับนายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้าง
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าลูกจ้างทำอะไรก็ตามเกิดความเสียหายขึ้นมา
ค่ะ
นายจ้างในฐานะผู้ประกอบการคือการบินไทยนั้น
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น
คือต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นนายจ้างก็ต้องมาไล่เบี้ยกับลูกจ้างอีกทีหนึ่ง
บริษัทนั้น อืมนะคะ
งั้นผู้ผู้บริโภคปลอดภัยครับ
อืม
ได้รับความคุ้มครอง
ค่ะ
อย่างเช่นกระเป๋าไม่สามารถส่งหรือไม่สามารถ
อา ส่งลำเลียงสายพานมาได้อืม
เอาลงลำเลียงสายพานได้ทันเวลาบางครั้งก็ต้องไปอีกไฟล์หนึ่งก่อนแล้วกระเป๋าตามมาคุณปุ้ยลองมองภาพอย่างคุณปุ้ยเพิ่งไปญี่ปุ่นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
สมมติว่ากระเป๋ายังอยู่ที่เมืองไทยไปไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าเกิดการสไตร์เกิดการประท้วงนัดหยุดงานเกิดขึ้นคุณปุ้ยไปที่นู่นคุณปุ้ยต้องใช้อุปกรณ์
ค่ะ อาดีเลย์เกิดขึ้น อา เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
อา เครื่องกันหนาวอาค่ะ
เครื่องสำอางอะไรต่างๆอะไรต่างๆคุณปุ้ยต้องซื้อใหม่
อา
เกิดจากความผิดของใครเกิดจากความผิดของสายการบิน
อืม ค่ะ ดิฉันสามารถเบิกได้หมดเลยใช่ไหม?
ความเสียหายเหล่านี้เคลมได้ครับเหล่านี้เคลมได้ครับ
อืม ก็คือไปถึงที่นั่นซื้อของเสร็จ เก็บบิลไว้เลย
เก็บบิลไว้เลยครับถ้าไม่ให้ก็ตรงนี้ก็
อืม
step ที่หนึ่งเลยครับไปสคบเลยครับโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรบ้างสคบให้ดำเนินการได้เลยแล้วก็ถ้าสคบยังดำเนินการยังไม่เกิดประสิทธิภาพก็ไปที่ศาลเลยครับมีศาลคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ คือมันเป็นสิทธิของผู้บริโภคของผู้โดยสาร
ครับ เป็นสิทธิเลยครับ
เราไม่ได้เป็นคนทำบริษัทนั้นเป็นคนเป็นคนทำ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ คุณปุ้ยลองมองภาพ เอ่อเวลาเราไปก็บอกเลยว่าสมมติบินเก้าโมงเช้าเราต้องไปถึงตั้งแต่หกโมง
ค่ะ อืม
ต้องถึงก่อนล่วงหน้าสองชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าเราไปช้าสายการบินเคยรอเราไหมฮะ
อืม ไม่เคยรอเราค่ะ
ไม่เคยรอเขาไปเลยก็ต้องรอตกไฟไปนี่เป็นความผิดของเราเอง
อาถูกเราตกไฟลต์ค่ะ
ฉันใดก็ฉันนั้นในเมื่อ คุณไม่รอเรา
อืม
นะครับ สายการบินเองถ้าเกิดทำให้เราต้องล่าช้า
ค่ะ
มันเกิดจากเหตุไม่ใช่เหตุสุดวิสัย
อืม
เป็นเหตุเกิดจากความเจตนาและความตั้งใจ
ค่ะ
จะไปอ้างว่าเป็นความตั้งใจของหรือเจตนาของพนักงานคุณในฐานะจ้างก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบการกระทำของลูกจ้าง
อืม อืม
ถ้าเป็นเรื่องของคุณที่ต้องไปไล่เบี้ยกับลูกจ้างกันเอาเองอีกครั้งหนึ่ง
อืม นะคะ
ครับ
ก็แล้วก็ถ้าอนุมานเนี่ย มันเป็นอนุมานได้เดียวกันไหม อย่างเวลาที่การไฟฟ้าเขาออกมาประท้วง หรือว่าการรถไฟ สหภาพแรงงานการรถไฟออกมาประท้วง มีการหยุดการวิ่งของรถไฟ หรือว่ามีการหยุดการจ่ายค่าไฟแบบนี้ อย่างผู้บริโภคอย่างเราเองก็สามารถเรียกร้องได้เหมือนกัน
เรียกร้องค่าเสียหายได้หมดครับไม่ว่าการรถไฟการไฟฟ้าแต่ผมต้องนำเรียนดีครับที่คุณปุ้ยพูดถึงประเด็นนี้
อืม ค่ะ
การไฟฟ้าก็ดีการประปาก็ดีนะครับการรถไฟก็ดีการบินไทยก็ดี
อืม ค่ะ อืม
องค์กรเหล่านี้เป็นรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
เขาถือเป็นเจ้าพนักงาน
อืม
การกระทำของเขาผมผมขออนุญาตใช้คำพูดเป็นการกระทำที่ ใช้คำพูดไม่สุภาพเป็นการกระทำที่ใช้ไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะกฎหมายแรงงานก็ระบุไว้งานประเภทเกี่ยวกับสาธารณูปโภค การรถไฟ
ค่ะ
การไฟฟ้าการบินไทยการโดยสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณจะประท้วงนัดหยุดงานเนี่ยมันมีขั้นตอนของมัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อมีขั้นตอน
ไม่ใช่มีขั้นตอนของมันไม่ใช่อยู่คุณจะพอใจคุณจะปิดประท้วงผมยังไม่รู้ว่าการกระทำเนี่ยเข้าข่ายผิดคดีเข้าข่าย ผิดตามกฎหมายอาญาหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเราต้องไปเช็คกันต่อก็นี่คือเพราะในมุมที่ผมมองว่าการที่คุณจะไปเรียกร้องเนี่ยผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าคุณเป็นบริษัทเอกชนก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่คุณเป็นรัฐวิสาหกิจคุณ กึ่งหนึ่งในร่างกายคุณคือคุณคือข้าราชการ
อืม นะคะคือมัน
คุณมีกฎระเบียบมีกฎหมายเฉพาะ
มันแปลงออกมาจากข้าราชการอืม
ตามกฎหมายจากราชการการที่คุณสมัครใจเข้าไปทำงานในองค์กรเหล่านั้นเนี่ยคุณทำไมครับ คุณสละซึ่ง สิทธิประโยชน์ของคุณเพื่อจะไปรับใช้
อืม
คนในชาติอยู่แล้ว
นะคะ อืม
การที่คุณทำอย่างนี้เนี่ยผมถามว่าคุณจะไปคิดแบบบริษัทเอกชนไม่ได้
ค่ะ
การที่ก่อนที่คุณจะเข้าไปอยู่องค์กรนั้นๆเนี่ยคุณสมัครใจไปแล้วเพราะคุณจะไปเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจมีพรบโดยเฉพาะเลยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
การกระทำบางอย่างมีความผิดทางอาญาในฐานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบด้วยซ้ำ
อืม คือ คือคุณน่ะจะเรียกร้องสิทธิของคุณเองในฐานะที่เป็นรัฐวิสาหกิจ แต่ผู้โดยสารหรือว่าคนที่ใช้บริการก็สามารถเรียกร้องสิทธิของตัวเองเขาได้เหมือนกัน
นะครับ ของของตัวเองแต่ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่า
อืม
การที่ทางฝั่งของสหภาพก็ดีหรือคนที่ออกมาประท้วงก็ดีเนี่ยท่านลองกลับไปนึกภาพเลยครับว่า
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ท่านกระทำเนี่ยเกิดผลกระทบ
อืม
กับภาพลักษณ์ของการบินไทยอย่างไร
ค่ะ
ผมถามท่านกลับไปดูครับว่าสวัสดิการต่างๆที่ท่านได้ทุกวันนี้
อืม
เทียบกับสายการบินอื่น
ค่ะ
ท่านได้มากกว่าสายการบินอื่นเท่าไหร่
นะคะ
แล้วผลประกอบการที่ผมต้องนำเรียนเนี่ยของการบินไทยดีมากน้อยขนาดไหนท่านรู้อยู่แล้ว
อืม อืมค่ะ
สวัสดิการที่ท่านได้เนี่ยท่านมีสิทธิ์ขึ้นเครื่องบินฟรีอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยเป็นสวัสดิการที่ได้มากกว่าสายการบินอื่นเยอะขนาดไหนและผลประกอบการต้องเรียนอย่างนี้ว่า
อืม อื ม นะคะ
ผลประกอบการของการบินไทยไม่ได้ดีเลยตั้งแต่หุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์
อืมอืมอืม
ราคาหุ้นไม่ไปเลยนะ
อืมนะคะ
ถามว่าการที่ท่านทำทุกวันเนี่ยท่านกำลังรวมกันเบียดบังเอาเงินของผู้ถือหุ้น
อืม
หรือของประเทศชาติหรือเปล่า
อืม คือต้องดูด้วย ต้องเปรียบเทียบด้วย
ต้องมองต้องมองภาพเนี่ยคือคุณท่านต้องมองภาพ
คือต้องมองภาพร